คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลาขยายเวลาล็อกดาวน์ต่ออีก สิบสี่ วันนะคะไปจนถึงวันที่ แปด มิถุนายนนี้ค่ะเนื่องจากยังพบการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในจังหวัดสงขลาโดยมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็กระจายไปยังหลายพื้นที่ค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและฝ่ายสาธารณสุขในอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาร่วมกันตั้งด่านตรวจสกัดหน้าโรงเรียนบ้านโคกเมาตำบลท่าช้างภายหลังคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลาได้ประกาศล็อกดาวน์พื้นที่ชุมชนบ้านโคกเมาเพื่อสกัดกั้นการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า หลังพบว่ามีคลัสเตอร์วงพนันค่ะ การตรวจเชิงรุกไป หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม หก คนทำให้มีผู้ติดเชื้อสะสมในคลัสเตอร์นี้ สี่สิบสอง คนและมีกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงกว่า สามร้อย คนทั้งหมดต้องกักตัว สิบสี่ วันจึงต้องล็อกดาวน์ชุมชนเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคไปนอกพื้นที่ ขณะที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลาออกประกาศขยายเวลางดออกนอกเคหสถานตั้งแต่เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาจนถึง สี่ นาฬิกาไปอีกนะคะจนถึงวันที่ แปด มิถุนายนเนื่องจากยังพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องและกระจายไปยังหลายพื้นที่ในจังหวัดสงขลา ด้านนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังตั้งชุดเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษของผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเพื่อเร่งปราบปรามจับกลุ่มบ่อนพนันซึ่งเป็นต้นเหตุให้เกิดการแพร่ระบาดมีผู้ติดเชื้อจำนวนหลายคน โดยหากมีการจับกุมได้ในพื้นที่ใดก็จะสอบสวนเอาผิดกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าของพื้นที่ด้วยค่ะ นอกจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้สั่งให้อำเภอวังวิเศษตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีกำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอวังวิเศษเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดบ่อนพนันในพื้นที่หรือไม่ หลังชาวบ้านระบุว่าคลัสเตอร์เขาวิเศษซึ่งมีผู้ติดเชื้อแล้วมากถึง สี่สิบห้า คนมีต้นทางมาจากบ่อนวิ่งในพื้นที่ค่ะ
มาไม่มันดูมั้งค่าเยียบเลยใช่ไหม
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเจ้าหน้าที่ยังปิดตึกอายุรกรรมชั้น สี่ โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชห้ามไม่ให้มีการเข้าออกยกเว้นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและผู้ป่วย สามสิบแปด คนพร้อมญาติซึ่งต้องอยู่ประจำภายในหอผู้ป่วยเนื่องจากถือว่าเป็นพื้นที่การติดเชื้อหลังก่อนหน้านี้พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่ง คนพร้อมกับเร่งตรวจคัดกรองเจ้าหน้าที่และผู้ป่วยทั้งหมด ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชมีผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า วันเดียวถึง สอง คนนะคะทำให้จังหวัดนครศรีธรรมราชมีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า แล้ว สิบสอง คน เจ้าหน้าที่ได้นำศพไปฌาปนกิจที่วัดบุญนารอบในพื้นที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชโดยมีญาติใกล้ชิดมาร่วมประกอบพิธีเพียงไม่กี่คนค่ะ